รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่วงที่ 1 ร่วมช็อคโดย AJ DVD Home Theater กาแฟ Nature Gift เครื่องดื่มโค้ก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถึงเวลาที่ทำให้คุณผู้ชมกระตุกขวัญสั่นประสาทแล้วก็ช็อกกันได้ทุกวินาทีแล้วฮะและนี่คือรู้จริงป่ะช็อก
ช่วง Talk of the Shock
ดวงไม่ดีพี่ นะฮะเอาแบบเอาดวงผมไปดูแล้วก็มาทักผมบอกว่าเนี่ย
ตุ้ย AF3 กับอาถรรพ์เบญจเพส
ตุ้ยมีดวง ผ่าตัด แล้วอยู่ๆเป็นพี่เขาบอกว่าเป็นถุงน้ำเส้นเสียงซึ่งหมอบอกว่าถ้าเกิดอยากจะหายเนี่ยคือต้องหยุดการทำงานในการใช้เสียงเนี่ยแล้วก็กินยารักษาแต่ถ้าเอาไวเนี่ยคือผ่าตัด
ฮะ
คือจะให้หายแบบดีๆเลยคือผ่าเลย
ทันที
อ๋อฮะ
ผ่าตัดฮะเป็นประสบการณ์ที่สอนให้เรารู้สึกว่าเราจะต้องดูแลตัวเองให้ดีกว่านี้เพราะผมโดนหลังจากผ่าตัดนะครับผมโดนห้ามพูด1
ฮะ
เดือน แล้วก็ห้ามใช้เสียง3 เดือน
ใครที่อยู่ในช่วงเบญจเพส
บางคน ยับ
ควรฟัง
กลัวมากกับเบญจเพสไม่กล้าทำอะไร
ใช่
นะครับจริงๆมันมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีขึ้นอยู่กับวันเกิด
มึงรู้เปล่าว่าพ่อกูเนี่ยเป็นใคร
Shock Story นี่คือบทเรียนของคนชอบเบ่ง
ลูกปืนกูเนี่ยนะ มีค่ากว่าชีวิตมันอีก มึงตาย ไม่
และขอต้อนรับผู้ร่วมช็อกประจำค่ำคืนนี้ครับ ลูกโป่งและเปรี้ยวจากบ้าน AF
โอ้โห ผู้ร่วมช่องของเรามาจากบ้าน AF ท่านี้ยังไม่พอนะฮะเพราะว่าบ้านนี้บุคลากรเขาเยอะเหลือเกิน
ครับ เยอะ
วันนี้แขกรับเชิญร่วมช็อกของเราเนี่ยมาจากบ้าน AF เหมือนกันต้อนรับกันเลยฮะคุณ Tui Kiatkamol ล่าทา
และขอต้อนรับแขกรับเชิญร่วมช็อกประจำค่ำคืนนี้ครับ คุณตุ้ย AF3
บ้าน AF มากันครบแก๊งแบบนี้เนี่ยต้องมีนัยยะอะไรซ่อนเร้นแน่ๆกำลังจะเกิดอะไรขึ้นในบ้าน
ฮะ
AF ครับพวกคุณ
ไอ้ที่ใส่กันมาวันนี้ไม่ใช่เป็นกีฬาสีอะไรแต่อย่างใด
ค่ะ
โอ
ครับ
นะฮะ
แต่ก็ไม่
้
เป็น
เชิงก็เกือบคล้าย
เขาเรียกว่าเป็นกิจกรรมการรวมเราบรรดา AF
รวมรุ่นตัว
ฮะ
รวมรุ่นครับทั้งหมด8รุ่นด้วยกัน
เอ๊ะเดี๋ยวนะอันนี้
ใช่ค่ะ
ลายจะไม่เหมือนเพื่อน
อ๋อ
คนละ
ครับผม
เป็นฤดูกาลค่ะของหนู
ทีมกัน
อ๋อ
อยู่ทีมออทัมค่ะ
ฮะ
นี่ไงผมกำลังจะบอกว่ามันเป็นเทศกาล AF All Season
แสดงว่า AF ทั้ง8รุ่นนี้ก็จะมาแข่งกีฬากันแล้วก็มีคอนเสิร์ต
รวมตัวกัน ฮะทุกๆบัตรทุกๆราคาเราจะตัด100
100 บาท
บาทแล้วก็
ทำบุญกันค่ะ
ทำบุญร่วมช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม
ก็เลยได้ว่าได้สนุกสนานแล้วก็ได้ช่วยพี่น้องที่ประสบภัยด้วยนะฮะ
ถูกต้องครับ
วันนี้นะฮะเราจะมาพูดเรื่องราวซึ่งเป็นเรื่องราวที่เรียกได้ว่าอยู่คู่สังคมไทยนั่นก็คือความเชื่อเรื่องเบญจเพสคุณตุ้ยนี่เบญจเพสมาพักใหญ่ละ
แต่ก็เกินไปผม28ครับตอนนี้28ผ่านมาแล้ว
ฮะเบญจเพสนี่มันมีทั้งดีและร้ายนะฮะ
ถูกต้อง
ด้านดีที่สุดชีวิตคุณเปลี่ยนไปขนาดไหนฮะ
ก็ได้เป็น The Winner ประจำ
ฮะ
AF Season 3 ครับผมแล้วก็พอออกมาปุ๊บก็โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงไม่ว่าจะเป็นละครนะฮะ
ฮะฮะ ครับ
เยอะ
ออกซิงเกิลเพลงอัลบั้มนะฮะละครเวทีพรีเซนเตอร์ทุกอย่างก็ได้ลองทำอยู่ในงานวงการบันเทิง
อย่างที่ทราบเลยว่าคุณตุ้ยนี่ชีวิตลำบากต่อสู้ชีวิตมาตั้งแต่เด็กนะงานประเดประดังเข้ามาชีวิตนี่เปลี่ยนหน้ามือไปหลังมือเลย
ถูกต้องครับผมก็ชีวิตค่อนข้างมั่นใจในชีวิตมากขึ้นกับการมีงานในวงการบันเทิง
ครับ ครับ
ทุกอย่างมาครบว่างั้นเลย
ถูกต้องครับ
นี่คือด้านดีนะฮะคุณผู้ชมแต่ทุกอย่างนั้นมีสองด้านเสมอ
ด้านดีนะ
ในทางกลับกันเกิดอะไรขึ้นในช่วงเบญจเพสของคุณฮะ
ผมใช้ชีวิตอยู่ในวงการบันเทิงประมาณปีกว่าๆกับ2ปีก็จะมีเหล่าบรรดาพี่ๆแม่ๆแฟนคลับที่
ฮะ
ผูกพันรักใคร่กันจนถึงทุกวันนี้
ฮะ
นะฮะตอนนี้ก็5 ปีแล้วอะไรนะ
ยังมีอยู่
ตอนนี้ก็ไปหมดแล้ว
ยังอยู่
อ๋อยังอยู่
นี่
นี่ไง
นั่งกันโอ้นี่
นั่งเคี้ยวหมากกันอยู่เนี่ย ก็ยังคงอยู่ถึงทุกวันนี้แต่ในช่วงเวลาที่เบญจเพสเนี่ยเขาจะห่วงใยดูแลเราเสมอ
ฮะ
แอบเอาดวงผมไปดูพี่
อ้าว
นะฮะเอาแบบเอาดวงผมไปดูแล้วก็มาทักผมบอกว่าเนี่ยตุ้ยน่ะมีดวง ผ่าตัด ซึ่งผมเนี่ยเป็นคนที่แข็งแรงนะฮะแข็งแรง
ฮะ
โอ้ยนี่ขยายความซะด้วย
นะฮะซึ่ง
ทั้งแข็งทั้งแรง
คือไม่ค่อยมีโรคภัยไข้เจ็บ
พอมีคนมาทักว่ามีดวงผ่าตัดคุณก็ตบเข่าชาดเฮ้ยจะบ้าเหรอผมเป็นคนแข็งแรง
ถูกต้องนะฮะผมก็ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ฮะแล้วก็เรื่องมันก็เกิดขึ้นจริงๆคือช่วงตั้งแต่ผมร้องเพลงกลางคืนก่อนผมเข้าวงการบันเทิงเนี่ย
ฮะ ฮะ ครับ
ผมก็ค่อนข้างจะ เต็มที่กับชีวิตนะฮะซึ่งมันมีผลต่อเนื่องมาถึงจนอายุ25 ฮะซึ่งก็เกี่ยวกับเส้นเสียงฮะ
ฮะ ฮะ อ๋อ
ผมก็ไปผ่าตัดเส้นเสียงจริงๆซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็ไปหาหมอแล้วหมอก็บอกว่า เป็นถุงน้ำในเส้นเสียงอันนี้คือเส้นเสียงของผม
เห็นบอกว่าอยู่ๆคุณก็มีอาการแบบเหมือนไม่มีเสียงเสียงหายไปเฉยๆเลย
ใช่ แหบซะดื้อๆอย่างนี้
ฮะ
ซึ่งจริงๆอ่ะร้องเพลงมาตั้งกี่ปีก็ไม่เคยเป็นอะไรแบบนี้แล้วอยู่ๆเป็นพี่เขาบอกว่าเป็นถุงน้ำเส้นเสียงซึ่งหมอบอกว่าถ้าเกิดอยากจะหายเนี่ยคือต้องหยุดการทำงาน
ฮะ
โอ้โห
ในการใช้เสียงเนี่ยแล้วก็กินยารักษาแต่ถ้าเอาไวเนี่ยคือผ่าตัด
ฮะ อ๋อ อืม
คือจะให้หายแบบดีๆเลยคือผ่าเลย
ทันที
อ๋อฮะ
ผ่าตัดฮะ
คุณนี่ชีวิตคุณนี่อยู่กับการร้องเพลงอยู่กับการใช้เสียงเลยวันหนึ่งคุณแบบ รู้สึกยังไงตกใจไหมฮะหรือแบบชีวิตมันแบบ เหมือนโลกมันมืดไปเลยไหมเหมือนแบบเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับฉัน
เป็นประสบการณ์ที่สอนให้เรารู้สึกว่าเราจะต้องดูแลตัวเองให้ดีกว่านี้เพราะผมโดนหลังจากผ่าตัดนะครับผมโดนห้ามพูด1
ฮะ
เดือน แล้วก็ห้ามใช้เสียง3 เดือน
ฮะ
เวลาเขียนจะสื่อสาร1 เดือนเต็มๆกับแม่ผมผมจะอยู่ที่บ้านอย่างเดียวแล้วก็แทบจะไม่พูดอะไรเลย
ฮะ
ก็สาเหตุของโรคถุงน้ำที่เส้นเสียงนะครับเมื่อเราใช้เสียง อย่างหนักหน่วงรุนแรงนะครับก็จะทำให้เกิดการบวมของเส้นเสียงขึ้นนะครับถ้าบางคนยังฝืนใช้เสียงต่อเค้นเสียงต่อนะครับอาจเกิดเลือดออกที่บริเวณเส้นเสียงนะครับการดูแลรักษาเส้นเสียงนะครับใช้เสียงเนี่ยถ้าจะใช้เสียงต่อเนื่องเนี่ยควรหยุดพักทุกๆ 30-40 นาทีนะครับแล้วก็การเค้นเสียงตะเบงเสียงอะไรเนี่ยนะครับไม่ควรทำนะครับรวมถึงการไอจามแรงๆนะครับบางทีก็จะมีผลทำให้เส้นเสียงกระแทกกันอย่างรุนแรงด้วยเช่นกันครับสำหรับบุคคลทั่วไปที่ไม่ใช่นักร้องนะครับก็มีสิทธิ์เป็นโรคนี้เช่นกันนะครับโดยเฉพาะท่านที่ ช่างเจรจานะครับ เพื่อนเยอะคุยโทรศัพท์เยอะคุยกับเพื่อนเยอะนะครับต้องใช้เสียงดังกว่าปกตินะครับก็จะทำให้มีโอกาสที่จะเป็นโรคนี้ได้เช่นกันครับ
อ่ะเอาก่อนผ่าตัดก็คือพอรู้ว่าตัวเองเนี่ยเสียงหายแล้วปรึกษาหมอแล้ววิธีที่ดีที่สุดคือผ่าตัด
ครับ
อ่ะก็ไปแอดมิดผ่าตัดเลย
ผ่าตัดก็
ครับ อย่างที่มีแฟนคลับเคยเอาดวงไปดู
อ่ะฮะ
ว่ามีดวงผ่าตัดนี่ไงเห็นไหมชัด
ตรงเลย
เออก็เป๊ะนะ
ตรงเป๊ะครับพี่แล้วก็
ๆคุณครับเมื่อกี้ก็เพิ่งเล่าให้ฟังทำไมคุณไม่สรุปครับ ทำไมต้องรอให้ผมสรุปครับ
เอ้า ก็ช่วงนี้มันช่วงคุณนะครับคุณจะอะไรกับผมนักหนาเนี่ย
มันช่วยคุณยังไงครับ
เฮ้ยพี่เดี๋ยวก่อนเนี่ยโอ้โห
ไม่เราทำงานกันมานานแล้วว่าทำไมต้องมาหักหน้าที่ต่อหน้าคนดูเยอะแยะเงี้ยครับ
โอ้ตายตาย ผมเห็น คุณใส่แว่นดำนะคุณเหลือบดูขาแขกรับเชิญตลอดอ่ะ
คุณรู้ได้ยังไงเนี่ย
นี่เก่งนี่เก่งตลอดนี่โชว์ตลอดแล้วหยุดมองขาแขกรับเชิญสักทีครับคุณ
ปึ๊บ ก็มันขามันอุ้ย
เสร็จปั๊บอย่างที่แฟนคลับบอกเลยว่ามีดวงผ่าตัด
ครับ
ก็เลยต้องไปผ่าตัดปุ๊บ
ครับก็โดนยาสลบนะฮะเพราะด้วยความที่เวลาผ่าตัดเนี่ยคุณหมอจะต้อง
ครับ
เป็นที่มาของแหกปาก
ครับ
แหกปากอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าแล้วก็ใช้วิธีมีเครื่องอะไรของเขาเนี่ยนะฮะก็เข้าไป
สอดเข้าไป
เอามีดเฉือนถุงน้ำตรงเส้นเสียงพอเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็ เหมือนฟื้นแบบสลึมสลือพี่แต่ยามันออกฤทธิ์แรงยาวซึ่งหมอก็จะบอกแม่ไว้แล้วว่าเนี่ย
ฮะ
ยามจะหมดฤทธิ์ประมาณช่วงเช้า เหมือนผมลืมตาตื่นมาอยู่ช่วงนึงพอหลังจากทุกคนมาเอาผมมาไว้ในห้องอะไรเรียบร้อยหมดแล้วจบกันไปเรียบร้อยผมก็พักผ่อนแล้วผมเหมือนละเมอลืมตามาพี่แล้วผมก็เห็นปลายเตียง
ครับ
เห็นอาม่าคนหนึ่งยืนอยู่ปลายเตียง
อ๋อฮะ
นะฮะซึ่ง เห็นอาม่ายืนอยู่แล้วผมก็ ทุกสิ่งทุกอย่าง มันเหมือนแบบกึ่งกึ่งฝันกึ่งกึ่งจริงอะแต่ผมก็เหมือนละเมอละเมอว่ามีคนมาเยี่ยมเพราะตอนนั้นอะจิตใต้สำนึกคือผมนอนแอดมิดอยู่ผมก็จะแบบ พยายามดิ้นรนกระสับกระส่ายหันไปหาแม่ผมซึ่งแม่ผมนอนอยู่เตียงข้างเตียงคนไข้ซึ่งเป็นห้องเดียว
ฮะ
แม่ก็เห็นลูกตัวเองแบบกระสับกระส่ายทำอะไรสักอย่างพยายามจะพูดอะแต่มันพูดไม่ได้อยู่แล้วแม่เอาสมุด short note ตอนนั้นยังไม่มีกระดานที่แฟนคลับซื้อให้ผมเขียนคิดว่าผมคงจะเอาน้ำหรือเอาอะไรเงี้ยผมเขียนแบบว่า เอาเก้าอี้ให้อาม่านั่งหน่อย เพราะผมมีความรู้สึกว่าเขามาเยี่ยมผมอะนึกออกว่าแล้วผมก็ลืมนึกไปว่า
ฮะ
ผมไม่ได้มีเชื้อสายจีนผมไม่มีญาติเป็นอาม่าผมไม่มีอะไรผมมีปู่ย่าตายาย
เออนั่นสิ
นึกออกว่าแต่คือแว็บนั้นคือเห็นแล้วก็เอาอาม่าให้เก้าอี้นั่งหน่อย
ฮะ
เอาเก้าอี้ให้อาม่านั่งหน่อยโอ้ย
ครับ เมื่อกี้จะพูดผิดไงเอาเก้าอี้ให้อาม่านั่งหน่อยแล้วผมก็หลับต่อแต่แม่ก็จะแบบอาม่าที่ไหนลูกไม่มีอะไรเงี้ยแล้วแม่ก็
เออ
นี่ก็หลับปัดความรับผิดชอบไปแม่ก็อาชีพ
เป็นอารมณ์นั้น
ฉันมีแต่ฉันกับลูกฉันแล้วก็ยังไงล่ะเนี่ยแม่ก็นั่งสั่นอยู่กันเดียว
แล้วแบบที่ยืนยันว่าผมไอ้นี่จริงๆอ่ะคือเช้ามาผมลืมนะแล้วผมไม่รู้เรื่อง
ฮะ
เหมือนแบบกึ่งละเมอกึ่งความจริงแต่ สิ่งที่มันย้ำให้ผมรู้สึกว่าอันเนี้ยมันเป็นเรื่องจริงคือแม่เอากระดาษมาให้ผมดูอะว่าเนี่ยเมื่อคืนเขียนอย่างเงี้ย
อืม
เอาเก้าอี้ให้อาม่านั่งหน่อย
อ๋อแล้วตอนนั้นแม่รู้สึกไงอ่ะ
แม่เช้ามาแม่ก็พูดประโยคนั้นเน็กเลยครับ
อ่าคือ
มึงเอาเก้าอี้ให้อาม่านั่งหน่อยแล้วมึงก็ปล่อยกูไว้ตรงนี้ใช่ไหม
จริงเหรอ
คือผมก็ไม่แน่ใจว่าคืออะไรแต่ผมเดาน่าจะเป็นแบบคนไข้ที่เคยพักอยู่ในนั้นแหละ
ฮะ
นะฮะซึ่งมันเป็นธรรมชาติของโรงพยาบาลอยู่แล้วที่จะต้องมีอะไรแบบนี้อะไรเงี้ย
โอ้ ในชีวิตของผู้ชายคนนี้เนี่ยในวัย 25 ปีช่วงต้นๆแล้วก็ช่วงใกล้เคียงเนี่ยเกิดเรื่องหลายอย่างกับชีวิตเขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีนะฮะแล้วก็เป็นเรื่องประหลาดนะฮะเกี่ยวกับอาถรรพ์เบญจเพสเนี่ยเราต้องถามผู้รู้เลย
ดี
เลยเรียกว่าเป็นขาประจำของรายการเรานะครับอาจจะมีคำตอบในแง่ของโหราศาสตร์นะครับต้อนรับอาจารย์ช้างทศพรศรีตุลาครับ
และขอต้อนรับอาจารย์ช้างทศพรศรีตุลา
ที่เรากำลังคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของอาถรรพ์เบญจเพส
เออ
ครับ
ถามอาจารย์ช้างเลยดีกว่าว่าเบญจเพสนี่มันคืออะไรฮะความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยว
แต่ละคนเนี่ยก็ต้องย้ำว่าบางคนกลัวมากกับเบญจเพสไม่กล้าทำอะไร
อ่าใช่
นะครับจริงๆมันมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีขึ้นอยู่กับวันเกิด สำหรับคุณผู้ชมอะไรกันนะที่กำลังรอลุ้นว่าตัวเองเบญจเพสจะดีหรือร้ายเนี่ยผมไล่ให้ฟังทีละวันเลยก็ได้
ฮะ ฮะ
นะครับถ้าหากเราเวลาดูวันเกิดต้องย้ำก่อนว่าดูในแบบโหราศาสตร์ไทยเนี่ยเขาจะเปลี่ยนวันที่ประมาณ6 โมงเช้า
ฮะ
นะครับถ้าหากคุณเกิดช่วงเที่ยงคืนถึง6 โมงเนี่ยยังเป็นวันเก่าอยู่
ฮะ
เก่า
ผมไล่จากวันอาทิตย์ก่อนก็ได้นะครับวันอาทิตย์เนี่ยใครที่เบญจเพสแล้วผู้เป็นผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับเขาบอกว่าจะเป็นวัยที่คุณจะต้องระวังเรื่องของสุขภาพโดยเฉพาะโรคที่เกี่ยวข้องกับสายตา
ครับ
นะครับโรคที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบโลหิตนะครับและที่สำคัญคือเรื่องของการเสื่อมเสียชื่อเสียงนะครับวิธีการนับก็คือเมื่อคุณอายุ
ฮะ
25 ปีเต็มไปแล้ว 6 เดือน 25 ถึง 25 ครึ่งนะครับจะเป็นช่วงที่คำพยากรณ์เนี่ยจะเป็นจริง นะครับหลังจาก 25 ครึ่งไปแล้วนะครับเหตุการณ์ต่างๆจะเบาบางลงวันที่2คือวันจันทร์นะครับวันจันทร์เนี่ยเป็นเบญจเพสที่ถ้าเต็ม 25 ปุ๊บเนี่ยค่อนข้างจะดีนะครับจะเป็นวัยที่คุณมีเสน่ห์นะครับคุณจะมีโอกาสสละโสดมีความรักมีเนื้อคู่ใหม่นะครับแต่พอ 25 ปีครึ่งไปแล้วคนวันจันทร์ต้องระวังความรักที่ดีอยู่เนี่ยมันอาจจะพลิกกลายเป็นมีปัญหานะครับหรือว่ามีเรื่องบุคคลที่3เข้ามา สำหรับผู้ที่เกิดในวันอังคารนะครับวันอังคารถือว่าเป็นเบญจเพสที่แรงแทบจะที่สุด
ฮะ
นะครับโดยสถิติถ้าเกิดผู้ที่เกิดวันอังคารเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องของเนี่ยแหละครับอุบัติเหตุนะครับปัญหาเรื่องของสุขภาพนะครับการผ่าตัดการเจ็บตัวก็จะเกิดขึ้นนะครับสำหรับวันอังคารวันอังคารเนี่ยอาจจะยาวไปถึง
อืม ฮะ
25 เต็มจนถึง 26 เลยนะครับส่วนผู้ที่เกิดในวันพุธนะครับวันพุธเนี่ย
อันนี้วันพุธนะ
นับทั้งวันพุธกลางวันแล้วก็กลางคืนด้วยนะครับวันพุธเนี่ยคงจะต้องระวังเรื่องของการเสียทรัพย์นะครับปัญหาเรื่องเอกสารนะครับการถูกนินทาว่าร้ายนะครับแต่อันนี้จะเป็นช่วงครึ่ง
โอ้นี่ระวัง
ครึ่งแรก
แรก นะครับ
อ๋อลูกโป่งในวันพุธพอดีฮะ
ใช่ค่ะ
นะครับเป็นช่วงครึ่งแรกพอครึ่งหลัง 25 ครึ่งไปแล้วนะครับจนถึง 26 เนี่ยเหตุการณ์ก็จะพลิกฟื้นไปในสิ่งที่ดีขึ้น
ค่ะ
แล้วก็จะดีขึ้นมากๆด้วยวันพฤหัสนะครับวันพฤหัสก็เป็นวันที่เรียกว่ามีความแตกต่างกันนะครับครึ่งแรกเนี่ยดีนะครับคนที่เกิดวันพฤหัส
อ๋อค่ะ
25 ปีเต็มนะครับ6 เดือนแรกของวันเกิดเนี่ยจะดีมากจะเป็นช่วงที่ผู้ใหญ่จะอุปถัมภ์แต่ครึ่งหลังถือว่าเป็นช่วงที่ต้องระวังคุณต้องระวังทั้งปัญหาเรื่องสุขภาพปัญหาเรื่องของอุบัติเหตุนะครับหรือว่าเหตุการณ์ต่างๆมันค่อนข้างจะพลิกผันนะครับสำหรับผู้ที่เกิดในวันศุกร์นะครับจริงๆวันศุกร์ก็เป็นวันที่ต้องระวังนะครับระวังในเรื่องของคดีความนะครับการฟ้องร้องนะครับการเสียทรัพย์นะครับหรือว่าอันนี้เป็นตำรานะครับตำราก็เขียนว่าถ้าเป็นผู้หญิงอาจจะเป็นม่าย
ฮะพี่เพียว
นะครับ
อย่าแต่งงานก่อนหน้านั้นก็จะไม่เป็น
โอเคนะถ้าไม่มีไม่ได้ซีเรียสนะแต่ว่าคนที่มีอยู่เนี่ยคำว่าม่ายหมายถึงว่าต้องไม่ได้ว่าต้องตั้งจากเป็นจากตายอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่ามันหมายถึงเรื่องของการแยกย้ายกันอะไรแบบนั้นนะครับดังนั้นคนวันศุกร์ก็ต้องระวังเรื่องนี้หน่อยนะครับส่วนสุดท้ายคือผู้ที่เกิดในวันเสาร์
นี่ไงตุ้ย
นะครับ วันเสาร์นี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ต้องระวังนะครับจริงๆในเรื่องที่คุณตุ้ยเกิดขึ้นก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าในตำราบอกไว้ครับว่าวันเสาร์เนี่ยเป็นวันที่จะมีปัญหานะครับในเรื่องบุคคลที่3นะครับมีปัญหาเรื่องของการพัดถิ่นนะฮะในการพัดถิ่นนะครับ6 เดือนแรกนะครับคุณอาจจะต้องเดินทางเปลี่ยนที่อยู่นะครับหลังจากนั้นเนี่ยปัญหาเรื่องของมือที่3เรื่องของความรักนี่ต้องระวังนะครับแต่จริงๆก็อยากจะแนะนำก่อนนะครับสำหรับคนที่กำลังจะเข้าสู่เบญจเพสพอครบวัยนะครับสิ่งที่เราควรจะทำแน่นอนคือการทำบุญนะครับและควรจะเป็นการทำบุญที่ไปทำร่วมกับผู้ที่ให้กำเนิดเรา นะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับไม่ใช่ว่าเบญจเพสปุ๊บ จัดเลี้ยงอะไรกับเพื่อนอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้นะครับอยากให้นึกถึงบุพการีก่อนนะครับแล้วก็การขอพรจากพ่อแม่ของเราเนี่ยนะครับจะเป็นสิ่งที่ช่วยคุ้มครองวัยเบญจเพสของเราได้ดีที่สุดครับ
คำแนะนำของอาจารย์ช้างของเรานี่ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชม
นะ
ทีนี้มาถึงภารกิจแรกฮะภารกิจแชร์ช็อกครับ ลูกโป่งกับน้องเปรี้ยวนะฮะถึงเวลาที่จะแชร์เรื่องราวประสบการณ์ช็อกโดยที่
ครับ
อาจารย์ทศพรนะฮะแล้วก็อาจารย์เกียรติกมลนะฮะ
ครับผม
นี่เป็นอาจารย์เลย
ผมเป็นอาจารย์ไปแล้ว
เดี๋ยวจะมีหน้าที่คุณต้องเป็นกรรมการนะฮะเป็น
ปรับระดับ
commentator ฟังแล้วเรื่องของใครนี่มันแหมมันได้ใจกว่ากันไม่ว่าจะหลักไหนก็ตามแต่1คะแนนแรกเป็นของคนนั้นไป
เออ
นะฮะเราจะมาเริ่มกันที่เรื่องราวของน้องลูกโป่งก่อนเลย
ค่ะก็เรื่องของลูกโป่งนะคะก็จะมีอยู่ว่าคือมีอยู่วันนึงเนี่ยลูกโป่งไปไหว้พระที่วัดใช่ไหมคะแล้วก็กำลังจะกลับบ้านพอดีพระอาจารย์เนี่ยก็บอกว่า
ฮะ อ่า
อย่าเพิ่งกลับแล้วก็ไม่บอกเหตุผลว่าทำไมอะไรเงี้ยค่ะเราก็รอไปเรื่อยๆจนกระทั่งแบบถึงเย็น แล้วก็เดินมาบอกว่ากลับได้แล้ว เราก็อ้าวไม่เห็นได้ทำอะไรเลยรอทำไมตั้งนานอะไรเงี้ยโอเคก็กลับแล้วคุณแม่ก็ขับรถใช่ไหมคะลูกโป่งนั่งข้างๆแล้วในระหว่างที่เราขับเนี่ย ก็คือทางเนี่ยมันจะเหมือนเป็นแบบเหมือนทางด่วนอะไรประมาณนี้แล้วก็รถข้างหน้าเราเนี่ยก็คือเขาก็ขับกันเร็วๆไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วรถข้างหน้าเราเนี่ยก็เป็นเหมือนรถบรรทุกที่เหมือนบรรทุกเหมือนโต๊ะจีนที่มันถอดขาได้แล้วเป็นแบบวงกลม
ฮะ ฮะ
แบบเรียงแผ่นๆๆๆไว้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็นั่งไปแล้วหนูก็รู้สึกแบบมองไปเรื่อยๆก็ไม่ได้อะไรก็ฟังเพลงแล้วก็รู้สึกแบบ รู้สึกเหมือนเกิดซีนขึ้นมาในสมองแวบนึงเหมือนแบบว่า
จินตนาการขึ้นมา
เหมือนหนังเรื่องนึง
Final Destination มีการวาดภาพขึ้นมา
ใช่ เพราะว่าในหนังเนี่ยจะเหมือนมีอะไรหลุดออกมาเงี้ยใช่ไหมคะ
อ่าใช่ใช่ปลิวออกมาหล่นออกมา
เราก็เหมือนจินตนาการแต่ก็แบบไม่ได้อะไรสักพักหนึ่งก็ขับไปเรื่อยๆ ปรากฏว่ามันหลุดออกมาค่ะ
เฮ้ย
มันหลุดออกมาจริงๆแผ่นหนึ่งอะหลุดออกมาแล้วก็แบบ
โต๊ะนะ
ใช่แบบวงกลมเนี้ยค่ะหลุดออกมาแล้วหมุนแบบติ้ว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 เงี้ยคือแบบหนูกับแม่ก็ช็อกมาแล้วก็แบบคือจังหวะนั้นถ้าเราขับช้ากว่านี้อีกนิดนึงหรือว่าขับเร็วกว่านี้อีกนิดนึงก็คือโดนเต็มๆแต่ว่าคืออันนี้มันจะหมุนแล้วก็ผ่านไปข้างหลังแล้วไปแตกข้างหลังรถเลยอะค่ะ
ข้ามรถไปเลย
ใช่คือข้ามไปเลยแบบแล้วก็ไปแตก
คือเห็นภาพก่อน
ข้างหลัง เห็นเลยว่าแบบหมุนอย่างเงี้ย
เฮ้ยนี่น่า
ช็อกช็อก
ช็อกมากน่ากลัวมากโอ้เก่งมากเล่าแบบเมื่อกี้ใจผมติดเลยอ่ะ
ค่ะ ไหนไหนหนูขอสัมผัสโอ้
ใจผมสั่นมากเลยอ่ะ
เอาละฮะนี่ก็เป็นเรื่องประสบการณ์ช็อกนี่ แต่ที่ข้อสังเกตอย่างหนึ่งก็คือว่า หลวงพี่พระอาจารย์แบบว่า
ค่ะ
ไม่ให้รีบกลับบ้านให้ดีเลย์ไว้ก่อน
ใช่ ใช่ค่ะ
นั่นข้อสังเกตที่หนึ่งข้อสังเกตที่สองก็คือนั่งไปจินตนาการเอาไว้ละ
ค่ะ
มันเกิดขึ้นจริงๆต่อหน้าต่อตาเลย
อ่า
ทีนี้มาถึงเรื่องของเปรี้ยวอันนี้กรรมการทั้งสองท่านนี่อย่าเพิ่งเทคะแนนไปนะฮะ
อย่าเพิ่งนะ
น้องเปรี้ยวฮะเกิดอะไรขึ้นกับคุณฮะ
ของหนูอะคะก็เป็นเรื่องที่
ใจผมเต้นอย่างกับกลอง
ไม่ยัง
ประโยคเลย
ฮะ
แม่
ครับ
เรื่องก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ
ยังไม่จบโอ้ยเล่นอะไรกันทำไม
เชิญฮะเชิญฮะ
อ่ะเรื่องของเปรี้ยวนะคะก็คือตอนนั้นเปรี้ยวไปถ่ายหนังค่ะที่ต่างจังหวัดค่ะที่ร้อยเอ็ด แล้วก็คือตอนนั้นถ่ายเป็นซีนสุดท้ายแล้วของ location ที่นั่นอะไรเงี้ยค่ะ
ฮะฮะ
พวกหนูก็เลยแบบขอถ่ายรูปกันอะไรเงี้ยเก็บไว้เป็นที่ระลึก แล้วหนูก็เลยถ่ายกับพี่ยาวลูกหยี
ฮะ
ค่ะก็ถ่ายรูปหนูถ่ายปุ๊บครั้งหนึ่งอ๋อ มาดูก็เฮ้ยไม่เอามันเบลออะไรเงี้ยค่ะมันสั่นก็เลยถ่ายอีกรอบหนึ่ง
ฮะ
ก็จบไม่มีอะไรแต่ช่วงนั้นช่วงเวลาตี 2แล้วนะคะ
อืม
ก็ไม่มีอะไรแล้วนี้หนูก็เลยถ่ายเสร็จกลับบ้านกลับกรุงเทพอะไรเงี้ยค่ะนั่งรถตู้มาก็นอนมาก็เลยดูรูปแล้วหนูเป็นพวกชอบแบบเช็คแล้วซูม <laughs> zoom in
Zoom in ดูหน้าว่าเป๊ะเปล่า
แบบดูเอ้าเป๊ะหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วนี่ดูก็แบบดูรูปของพี่ยาวคือถ่ายกัน2รูปใช่ไหมคะ
ครับ
รูปแรกก็ไม่มีอะไรรูปที่2แล้วหนูเห็นแบบว่าไอโฟนไงคะแล้วมันก็แบบ
ซูมได้
ขยายได้
มันหนูก็เลยเอ๊ะเงาอะไรอ่ะมันแบบเป็นแบบเงาดำๆเข้ามาตรงในกรอบรูป
ฮะ
ก็เลยซูมเข้าไปปุ๊บหน้าเด้งออกมาเลยค่ะแบบ ชัดแจ๋ว เต็มๆเลยอะค่ะ
เหมือนร่างคนเลยนะ
แล้วมีหน้าด้วย
มีหน้ามีตัวอะไรถ้าดูแบบนั้นนะ
ใช่
เนี่ย
แล้วมันมีประวัติมันมีเรื่องเล่ามันมีการพูดคุยไหมว่าตรงนั้นมันเคยมีอะไรมาก่อน
ชาวบ้านเขานับถือเป็นแบบปู่ย่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นท้องทุ่งท้องนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาละฮะทีนี้ต้องมาถามแล้วนะฮะในช่วงแชร์ช็อกเนี่ย1คะแนนแรกเนี่ยกรรมการทั้งสองท่านเนี่ยจะ ให้1คะแนนสำหรับใครก่อนนะฮะเอาละครับทีนี้เราจะมาดูคะแนนนะทั้งสองท่านนะครับให้คะแนนกับใครฮะอาจารย์ครับ
ผมให้น้องลูกโป่ง
ไม่น่าเชื่อว่าทั้งอาจารย์
เรื่อง
แล้วก็ตุ๊ด
ทำไมอะลูกโป่ง
มีคลาส
อะไรอะคะรับไม่ได้
อย่ายืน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 
เก่ง
อันตรายอันตราย
อันนี้ของจริงเลยนะ
คุณนะช่วงหน้าดิฮะ
ช่วงหน้า
ไม่ยินมันภูมิใจกับความสำเร็จลมๆแรงๆอะไรบอกคุณผู้ชมไปดิฮะ
เดี๋ยวช่วงหน้านะครับห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับช่วงของ Shock Story รออยู่เดี๋ยวกลับมาติดตามชมกันครับ
รู้ไหม
ช่วงหน้า ลูกตัวเองเลี้ยงให้ดีไม่ได้ ต้องทำโทษถึงตาย
จะตาย